รถหกล้อ รถหกล้อบรรทุก คน ขึ้นบนมอเตอร์เวย์ แต่ตำรวจทางหลวงเรียกมั้ง นะครับ ไม่รู้ว่า เรียกเพราะสาเหตุอะไร เขาเรียกเขาเรียกทำอะไรน้อง
ฮะ
เรียกทำอะไร
ก็อันนี้พวกพม่าเขาบัตรไม่ครบกันนะฮะ
ฮะ
พม่าเขาบัตรไม่ครบ
บัตรไม่ครบ
ครับเขาก็เรียกตรวจ
อ่า แล้วแล้วแล้วบัตรไม่ครบแล้วขึ้นทางด่วน
ผมไม่รู้ไงเขาบอกว่าบัตรครบไงครับ
ฮะ
พี่
สวัสดีครับ
ผมกำลังตรวจสอบเขาว่าเขามีบัตรไหม
ก็ไม่เป็นไรแล้วทีนี้ผมก็มาสอบถาม
เออ ใช่ใช่นี่รอที่ลูกพี่เขาบอกว่าเขาจะมาแสดง
ใช่ไหม อืมอืม
เออมาแสดงผมก็เลยรอเขา
อ่า
รอลูกพี่เขาถ้าเกิดแสดงถูกผมก็ให้เขาไป
เออ
เออ
ครับไม่เป็นไร
ก็เท่านั้นแล้วแล้วทีนี้ผมลงมาถามไม่ได้ขัดขวาง
ใช่ใช่โอเคพี่
ใช่ไหม
ได้ได้
เออคือคือคืออย่างนี้เวลาเวลาเจอผมเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องมา
คือผมผมหาพี่ไม่ได้ผมไม่มีอารมณ์พี่ผมมา
มีอารมณ์ นะ
ผมมาในงานให้ตัวให้พี่พี่พี่ให้พี่รับทราบมันเป็นอย่างนี้
เออเออเออก็นั่นแหละก็คือคือคืออย่างเงี้ยผมกำลังถามน้องเขาว่ารู้ไหมเราเป็นคนขับรถใช่ไหม
เออ
ครับ
ใช่
แล้วเรารู้ไหมว่าบัตรที่เขา
เขาเขาเขาไม่รู้เขาว่าเขาไม่รู้เขาเป็นคนรับจ้างอีกที
แรงงานเขามาไม่ครบอ่ะ
ใช่ครับผม
นึง
อ่า
รับจ้างเขาก็บอกว่าครบอยู่ครบอยู่
เออ เออ
อืม
ก็ผมก็เป็นคนขับนะพี่เนาะ
อืม
ผมก็โดยที่ว่าเท่าแก่ให้
แล้วเรารับรับมาจากไหน
ไป รับมาจากชลบุรีนะครับจากแถวใกล้ๆพัทยาครับ
เขาจ้างเป็นเที่ยวหรือจ้างเป็นยังไง
เขาจ้างมันเที่ยวผมผมผมขับให้แม่ผมครับ
ขับให้แม่แล้วแรงงานนี้รับแล้วจะเอาไปส่งที่ไหน
ส่งที่ บางนานะครับอยู่ใกล้ๆนี่แหละ
ส่งที่บางนา
ครับ
แล้วถ้าตอนนี้เราให้ใครเอาเอกสารของเมียนมานี้มาแสดงให้กับเจ้าหน้าที่เขาดู
ก็เป็นเท่าแก่เขาแหละครับ
เท่าแก่เขา
ครับ
คนที่จ้างเราใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเพราะนั้น ทุกอย่างถ้าเจ้าหน้าที่เขาทำถูกมันไม่มีอะไรสงสัยแต่ที่ผมสงสัยที่ที่ผมสงสัยพี่ต้องเข้าใจนะ
ใช่ใช่เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
คือตอนนี้ประเด็นคือถ้าตำรวจทางหลวงเรียกเนี่ยเขาสงสัยว่าเราไม่ใช่เจ้าพนักงานจราจร
อ่า ได้
ใช่ไหมแต่ทีนี้อำนาจอ่ะมันมีแหละ
ใช่ใช่พี่
ใช่ไหมถ้าจับผู้กระทำความผิด
ใช่
ครับ
จับได้อ่าแต่ที่ผมช่วยช่วยเนี่ยก็คือว่าที่ผมลงมาเนี่ยคือช่วยให้พวกเราอย่าไปเรียกหรือรับอะไรบนทาง
ใช่ใช่ผม
บนไหนเนี่ย
แต่ที่ผมตรวจดูเขาถูกต้องไหมถ้าถูกต้องผมให้ไปตอนนี้มันมีบางส่วนที่ว่ามันยังไม่ครบ
เออ ใช่ อืมอืม
เขาบอกว่าเขาจะมาแสดงผมก็คอยเขาบอกให้คอยก่อนเขาว่าไงก็โอเคผมบอกว่าให้เวลาผมก็ให้เวลาเขา
อืม อืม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  อืมดีแล้วดีแล้ว คือคือ มันโหมันมาทำไมมันเอามาจากไหนมันเยอะจัง
อันนี้ผมไม่รู้เขามาจากไหนพี่
อืม
ตอนที่ผมขี่ผ่านมานี่ผมก็เรียกเขา
อืม
เออแค่นั้นแหละ
ก็เห็นว่า อยู่บนรถเนี่ยมันเยอะ
ใช่ใช่
เออมันก็มันก็เป็นเหตุที่เราสงสัยได้
ใช่ใช่พี่
แต่ฝากฝากอย่างที่ผมบอกนะ
โอเคพี่พี่ได้ได้ครับ
คือคือถ้าเรารักกัน
ครับ
หมายถึงว่าผมเนี่ยก็อยากจะช่วยพวกเรา
ครับ
แต่ช่วยในทางที่ถูก
ครับผม
แต่ถ้าเห็นตรงไหนเนี่ยที่ผมลงลงถามลงอะไรเนี่ย ผมกลัวอย่างเดียวว่าเราจะไปใช้หน้าที่ไปเรียกรับตังค์
นะครับพี่ครับ
เข้าใจนะเข้าใจกันนะขอบคุณมากครับ
เข้าใจเข้าใจพี่ครับ แล้วแล้วพี่ไปไหนมาเนี่ย
ทำงานทำงาน ก็ไปที่ไอ้นั่นน่ะที่ ที่เอ่อจันทร์
โอเคโอเคพี่ผมมาก
อันนั้นแหละที่จันทร์ก็เคสอย่างนี้แหละ
ไปไปเราพี่
เข้าใจนะ
เข้าใจพี่ผมมาก
โอเคครับผม
เดี๋ยวผมผมรอผม
เข้าใจนะหนูนะ
เดี๋ยวผมรอเขาก่อน
คือถ้าเจ้าหน้าที่อันนี้เจ้าหน้าที่เขายังให้โอกาสรอให้เอาเอกสารมาแสดง
ครับผม
เออถ้าถ้ามีมาแสดงพี่เขาก็ปล่อย
ครับครับ
แต่ถ้าอย่างเงี้ยเราเรารับจ้างเนี่ยมันเป็นเหตุว่าเรา ขนแรงงานต่างด้าวอ่ะ
ครับ
เออถ้าผิดก็ว่าไป
อ่าโอเคพี่
ครับผมสวัสดีครับ นะ อันนี้เป็นเหตุนะครับที่ รถ 6 ล้อ ขน
ไปดูพี่ก่อนโอเคประสบพี่
อ๋อไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
โอเคพี่เป็นเป็นไร
โอ้ยหน้าหน้ารถก็มีเหรอ
รถ
หน้ารถก็มีหลายคน
เด็กคนเดียวเด็กคนเดียว
อ๋อเหรอ
เด็กมาเลยพี่ขอบคุณมากพี่
ครับ ครับผมครับผมขอบคุณขอบคุณทำงานทำงาน ครับผม ก็ สงสัยนะสงสัย ตำรวจสงสัยเราก็สงสัยแต่เน้นย้ำ มันไม่มีช่องว่างให้ตำรวจกระทำความผิดอีกแล้วนะครับ อยากจะฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่หรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ถ้าปฏิบัติที่ดีที่ชอบอ่ะ พวกผมยินดีที่จะชื่นชม นะครับตำหนิติติงกันได้นะฮะ ในเมื่อมันเจอเหตุการณ์อย่างนี้ก็จำเป็นที่จะต้อง จอดดูนะครับไม่ได้ขัดขวางเขา โอเคจบไลฟ์แค่นี้ครับ